ก็เป็นผลจากการที่มีความเพียรฝึกฝน เป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะ เมื่อสามารถรักษาใจให้ตั้งมั่นตื่นอยู่ได้เนืองๆนะ เป็นผู้มีสติมั่นคงมีจิตตั้งมั่นนะ อยู่กับสภาวะได้ดีเป็นปกตินะ เมื่อฝึกไปถึงจุดหนึ่งนะ ย่อมเกิดพุทธสภาวะก็คือรู้ตื่นเบิกบานออกมานั่นเองนะ นะการรับรู้ที่กว้างออกแผ่ออกเป็นข่ายญาณออกมานั่นเองนะ ภาษาพระท่านเรียกว่าญาณทัศนะนะการรู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นเองนะ ผู้ปฏิบัติเมื่อ จะเข้าสู่วิปัสสนาได้นะ ต้องเพาะบ่มจนเกิดพุทธสภาวะออกมาก่อนนะก็คือสภาวะเบิกบานนั่นเองนะ ใหม่ๆกำลังมีกำลังน้อย กลางออกมาไม่นานเดี๋ยวก็หุบไปนะ แต่เมื่อฝึกไปถึงจุดหนึ่งกำลังดีๆเนี่ยนะก็จะสามารถแผ่ออกมาแล้วก็ดำรงอยู่ได้นะอยู่กับสภาวะของวิปัสสนาญาณได้ ผลที่ตามมานะถ้าอยู่กับสภาวะ ของพุทธสภาวะเบิกบานนั้น แม้ในขณะยืนในขณะเดินได้เนี่ยนะทรงตัวเนี่ย เราจะมีความเข้าใจในสภาวะธรรมได้เยอะมากเลยนะ มันจะเกิดสภาวะแยกธาตุแยกขันธ์นะเป็นของใครของมัน มิติใครมิติมันแตกดับของใครของมันนะ เกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงนะ ข่ายญาณที่กางออกมาจะกางมาเป็นโดมสามร้อยหกสิบองศาเลยเซอร์ราวเลยรับรู้ได้รอบทิศทางนะสภาวะมันจะเกิดการแยกแยกแยกเป็นเหมือน layer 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 มิติใครมิติมันนะ ปกติถ้าอยู่วิปัสสนาญาณในขณะนั่งเราก็จะรับรู้สภาวะภายใน แต่ ถ้าในขณะยืนเดินเนี่ยมันจะรับรู้ได้ทั้งภายในและภายนอกที่มันเด่นมากเลยนะ ยิ่งถ้าเราฝึกท่ามกลางธรรมชาติเรารับรู้สภาวะบรรยากาศโดยรอบเนี่ย เสียงนกเสียงสรรพสัตว์เสียงต่างๆเนี่ยมันจะเกิดการแยกธาตุแยกขันธ์และรับรู้ทุกอย่างได้พร้อมกันเลย ยิ่งกำลังเราดีๆนะนะ โอ้โหเสียงทุกอย่างมันจริงๆมันเยอะมากเลยนะ พอเราถึงกำลังนี้เราจะรับรู้ได้หมดเลยสรรพสิ่งที่มันแตกดับที่มันถูกปรุงแต่งขึ้นมาท่ามกลางเนื้อของธรรมชาตินั่นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถยกระดับตัวเองจนเข้าถึงพุทธสภาวะแล้วอยู่กับพุทธสภาวะได้ดีเนี่ย ความเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ปัญญาจริงๆมันเริ่มต้นที่ตรงนี้ต่างหากนะมันจะเกิดการวูบแจ้งแห่งความเข้าใจขึ้นมานะ มันไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการใช้สัญญาใช้การตรรกะใช้มันสมองมาตีความ แต่มันเกิดจากการเห็นความจริงของสัจธรรมของความจริงของธรรมชาตินั่นเองนะ ถ้าเราจะเข้าถึง การเข้าใจแทงตลอดสัจธรรมที่ลึกซึ้งเนี่ยเราต้องพัฒนาตนเองจนอยู่กับวิปัสสนาญาณได้แข็งแรงสมบูรณ์ต่างหากนะแล้วเราจะเปลี่ยนโลกทัศน์ของเราไปตลอดกาลเลยมันจะเข้าใจ ทั้งภาวะภายในภายนอกได้ลึกซึ้งมากนั่นเองนะ ก็ต้องค่อยๆฝึกไป ในขณะที่เราอยู่ในวิปัสสนาญาณทัศนะที่กลางออกนะนะ เวลามีผัสสะภายนอกเนี่ยอายตนะภายนอกเนี่ยนะ รู้สึกได้ว่าจิตมันแวบออกไปแวบออกไปนะ เราจะเข้าใจตรงนี้เลยว่าจิตผู้รู้ที่รับรู้อารมณ์หรือวิญญาณขันธ์ กับสิ่งที่เรียกว่าญาณทัศนะการรู้เห็นตามความเป็นจริง มันคือคนละสิ่งกันนะตรงนี้คือคีย์ที่สำคัญนะ เพราะว่าสิ่งนี้มันไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยสัญญาหรือใช้มันสมองของมนุษย์หรือตำรับตำราใดๆทั้งสิ้นนะ แต่มันเข้าใจแจ่มแจ้งได้โดยสภาวะที่เราเข้าถึงสัจธรรมเท่านั้นนั่นเองนะ ซึ่งมันไม่ต้องไปถกเถียงกับผู้ใด มันแจ่มแจ้งได้ด้วยตัวของผู้ปฏิบัติเองเท่านั้นนั่นเองนะ ผู้ปฏิบัติที่เข้าถึงสภาวะระดับนี้แล้วแยกออกระหว่าง วิญญาณขันธ์ที่เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ กับ การรู้เห็นตามความเป็นจริงที่ มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งอีกธรรมชาติหนึ่งจากวิญญาณขันธ์นั่นเองนะ ตรงนี้แหละมันถึงจะเป็นจุดที่จะทำให้เรา หลุดออกจากทุกอย่างแม้กระทั่งจิตผู้รู้ที่ยังเป็นอัตตาตัวตนอยู่ รูปนามขันธ์ห้าสรรพสิ่งที่มันเป็นส่วนของวัฏฏะสงสาร กับส่วนของพุทธสภาวะที่เป็นธาตุบริสุทธิ์ ที่มีเดิมแท้อยู่แรกที่ตกลงมาสู่วังวนของวัฏฏะสงสาร ถ้าเราเข้าถึงสิ่งนี้แจ่มแจ้งในสิ่งนี้เนี่ย มันจะเป็นไปเพื่อการหลุดออกพ้นออกโดยถ่ายเดียวนั่นเองนะ มันจะเป็นก้าวสำคัญของการเรียนรู้ที่เรียกว่าการพิจารณาจิตในจิตอย่างแท้จริงนั่นเองนะ สิ่งที่ควรทำก็คือให้เพียรฝึกปฏิบัติต่อไป หนทางยังอีกยาวไกลให้ก้าวเดินในวิธีที่ถูกต้อง ชำระตนเองอยู่เนืองๆอย่าประมาทนะ ในการ ตราบใดที่เราอยู่ในวัฏฏะเนี่ยอย่าประมาท นะในวัฏฏะสงสาร อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลย ให้เพียรรักษาใจให้ตั้งมั่นฝึกปฏิบัติไป จนสามารถชำระล้างบาปและอกุศลธรรมจนหมดสิ้นไปได้นะ จึงจะหลุดพ้นจากเพศภัยในวัฏฏะสงสารทั้งปวง กลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ พบกับความสงบสุขที่แท้จริงคือพระนิพพานได้ เมื่อใดก็ตามที่มันหลุดแล้วหลุดถาวรนะไม่เกาะเกี่ยวกับวัฏฏะอีก แม้กระทั่งกายหยาบก็ต้องดับรอบแล้วเหลือแต่ความบริสุทธิ์เท่านั้นแหละ เมื่อนั้นเท่านั้นมันถึงจะเบาใจได้นะ ตราบใดที่ยังมีกายหยาบอยู่ในวัฏฏะต่อให้เราเข้าถึงสภาวะที่ลึกซึ้งขนาดไหนก็ตาม จงอย่าประมาทอย่าประมาทในกำลังของวัฏฏะเมื่อใดที่เรามาติดข้องอยู่ในวัฏฏะมันพร้อมดึงเราให้จมอยู่ในวังวนอยู่ร่ำไป นะมันต้องเพียรเพื่อการละออกสละออกพ้นออก ไม่ติดข้องอยู่ ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งปวงในโลกด้วย